Crypto Top Trend สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะครับจากก่อนหน้านี้หลายวันนะครับที่ตลาดมีความแดงลงมานะครับในช่วงจังหวะนี้นะครับมีบางตัวนะครับที่เป็นเหรียญเอาคอยก็คือเจ้าตัว แอล ที ซี นะครับที่มีความเขียวๆขึ้นมานะครับเรื่องนี้นะครับอ่าอย่างเช่นตอนนี้ครับทอนมีการบวกขึ้นมาแล้วครับ หนึ่งจุดสี่ นะครับ แล้วก็ตามมาด้วยเจ้า พี อี เอ็กซ์ นะครับอ่าก็ถือว่าอย่างน้อยๆนะครับมีการบวกขึ้นมาบางเหรียญก็ยังดีนะครับแต่เรื่องนี้นะครับมันก็มีความแดงมาจากส่วนตัวสภาพตลาดด้วยความไม่แน่ใจด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนตัวนโยบายภาษีด้วยรวมถึงในส่วนตัวอัตราเงินเฟ้อแล้วก็นะครับตามมาด้วยในส่วนของตัวเจอโรมพาวเวลเนาะอ่ะทีนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนตัวหุ้นที่ทำเกี่ยวกับ Bitcoin กันอีกสักหน่อยนึงนะแล้วก็ตอนนี้นะครับหุ้นที่ทำเกี่ยวกับ Bitcoin นะหุ้นที่ทำเกี่ยวกับ Ethereum ETF นะครับก็ยังมีความแดงๆอยู่นะครับก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่แดงนะครับเตรียมพร้อมที่จะมีการกลับขึ้นมาแล้วหรือเปล่าโดยนะครับคิดว่าราคาที่เขาแดงมาขนาดนี้หลายวันนะครับน่าจะเป็นจังหวะที่เขาเนี่ยกลับตัวได้แล้วนะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยถ้านะครับไม่เกินสามวันนะครับมันก็จะมีการถ้าเกิดว่ามันแดงแบบต่อเนื่องนะครับมันก็จะมีการแบบกลับขึ้นไปเนาะแต่ถ้าเกิดว่านะครับภายในสามวันเนี่ยมันมีแบบแดงสองเขียวหนึ่งอะไรแบบนี้อาจจะเป็นประมาณสักห้าวันเนี่ยจะมีการกลับตัวขึ้นไปอะไรแบบนั้นนะอ่ะก็มาดูกันครับว่าหลังจากสามวันที่ผ่านมาแล้วเนี่ยมันจะมีการกลับดีดขึ้นไปอีกหรือเปล่านะครับแล้วก็ไปที่นะครับข้อความของอีริคทรัมป์นะครับก่อนหน้านี้นะครับในวันที่ ยี่สิบห้า กพเนาะเขาก็พูดถึงในส่วนตัว buy the dip นะครับอืมเรื่องนี้มันก็เกิดขึ้นตามที่นะครับตลาดมันมีความแดงนะครับก็คือว่าเลือดนองนะเต็มพื้นถนนเนาะก็เลยทำให้นักลงทุนนี่ไหลออกไปนะครับแล้วก็คนคิดว่าตลาดมันจบแล้วแต่ตอนนั้นนะครับเราก็เคยได้ยินเราเคยรู้คำศัพท์พวกนี้เรานะฟังมาเต็มหูมาทุกปีทุกปีมาตลอดอยู่แล้วเนาะแต่ก็ยังมีบางคนนะครับที่ออกไปที่บอกว่า buy the dip เนาะสุดท้ายแล้วนะครับหลังจากข้อความนี้นะครับมันก็มีการเกิดขึ้นมาจริงๆหรือว่าทำออกทำหายจริงๆของโลกของคริปโตแล้วก็รวมถึงเจ้าตัว Bitcoin ด้วยนะครับมาในรอบนี้อีกอีกนะครับเขาก็พูดถึงในส่วนตัวขอพูดอีกครั้งนะว่า buy the dip อะไรแบบนี้นะอืมหรือว่านะครับหลังจากนี้มันจะมีการพุ่งขึ้นอีกรอบหนึ่งหรือเปล่านะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามองเป็นแบบว่านักลงทุนจริงๆหรือว่าเรามองเป็นแบบเหมือนพี่ใหญ่ Michael saylor คือเอาพี่ใหญ่ Michael saylor เนี่ยมาเป็นคนพูดเลยดีกว่าเราไม่ต้องพูดเองเนาะให้นักลงทุนตัวจริงเนี่ยเขาพูดไปเลยครับว่าเขาบอกว่านะครับในระยะสั้นเนี่ย Bitcoin นะครับจะเป็นนะครับสินทรัพย์เพื่อการซื้อขายแต่ในระยะยาวนะครับ Bitcoin เนี่ยจะเป็นสินทรัพย์ของกระทรวงการคลังอืมโอ้โหดูยิ่งใหญ่นะถ้าเกิดว่าเป็นแบบนั้นมันก็เปรียบเสมือนกับทองถูกไหมครับจะเป็นโกในแบบโกจริงหรือจะเป็นโกในส่วนของตัวดิจิตอลอะไรแบบนี้นะครับอืมทีนี้ถ้าเกิดว่ามันไปถึงขนาดจริงๆนะครับสิ่งที่เราอาจจะได้เห็นก็คือหนึ่งล้านห้าล้านสิบล้านอะไรแบบนี้ก็เป็นได้เนาะแต่ก็เป็นระยะเวลาการเติบโตนะถ้าเกิดว่าเขาเติบโตได้แบบโอ้โหไปเทียบเท่ากับทองจริงเนี่ยนะครับหลักล้านเราได้เห็นแน่นอน แต่ก็ขอพาแวะไปที่นะครับเหรียญที่เพื่อนๆเนี่ยอยากที่จะให้ทำข่าวเนาะแต่ว่าถึงแม้ว่าเขาจะไม่ค่อยได้มีข่าวออกมานะครับอาจจะมีแค่ข่าวข่าวกว่าด้านนั้นอัปเกรดแบบนี้แบบนั้นถูกไหมครับแต่จริงๆแล้วแทบไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรเลย แต่สิ่งที่มันมีการเคลื่อนไหวแบบว่าไฮไลท์แล้วก็น่าจับตาจริงๆเนี่ยก็คือปลาวาฬลึกลับนะครับก็ได้มีการสะสมเจ้าเหรียญตัว Pi เนาะประมาณสัก สามร้อยสามสิบเอ็ด ล้าน Pi ประมาณนี้นะก็คิดเป็นเงินมูลค่ากว่านะครับหนึ่งร้อยสี่สิบแปด ล้าน คือมีการเก็บสะสมมาเรื่อยๆนะครับเขาบอกว่าการที่นะครับปลาวาฬตัวนี้ฉกฉวยนะครับเหรียญออกไปจากนักเก็งกำไรหรือว่านักลงทุน หรือว่านักขุดอะไรก็แล้วแต่นะครับเขาบอกว่าเป็นการลงทุนนะครับเป็นแบบการซื้อคืนมาแบบมีกลยุทธ์ คือเป็นการซื้อแบบมีแผนเออหรือว่าหลังจากนี้นะครับเจ้าวาฬตัวนี้รู้อะไรหรือเปล่าและนะครับเจ้าตัว ไอ พี จะมีการพุ่งขึ้นไปหรือเปล่า อันนี้คือเป็นเหรียญน้องใหม่นะครับ แต่ว่าเป็นเหรียญน้องใหม่ที่ค่อนข้างที่จะมีพื้นฐานผู้ใช้เยอะถูกไหมครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาจะไปได้ไกลแค่ไหนก็ต้องมาดูกันทีนึง ซึ่งเหรียญเหล่านี้มันก็เปรียบเสมือนอารมณ์คล้ายๆกับ Bitcoin Ethereum ในช่วงแรกๆเนาะ อาจจะมีความมั่นใจจากกลุ่มคนที่นิยมนะครับ แล้วก็ไม่มั่นใจจากกลุ่มคนที่กำลังยืนอยู่รอบวงนะกำลังมองดูเอ๊ะมันจะไปได้จริงหรือไม่ได้จริงอ่ะ อันนี้ก็ถือว่าไม่ว่าจะขึ้นหรือจะลงนะครับ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยลงทุนกับความเสี่ยงที่ตัวเองนะครับยอมรับได้เท่านั้นเนาะ อ่ะไปที่ Bitcoin กันอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือว่าก่อนหน้านี้นะครับ เราคงจะได้เห็นในส่วนของตัวนะครับ ตลาดฟิวเจอร์หรือว่าในส่วนตัวตลาดคริปโตเนี่ยเขาได้มีการครับกวาดหรือว่าเม็ดเงินที่ลงทุนเนี่ยทำการซื้อขายกันไปเนี่ยคือถูกกวาดออกไปกว่านะครับพันล้าน คือภายในแค่นะครับยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะ และที่สำคัญนะครับมันมีความแดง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 แบบนี้ลากมายาวเรื่อยๆอยู่แล้ว ซึ่งพอเราได้เห็นแบบนั้นนะครับ อย่างที่เราเคยบอกว่านะครับข่าวดีให้ขายข่าวร้ายให้ซื้อ ซึ่งตอนนี้กำลังแดงเลยนะครับ จังหวะซื้อดีมากเหมือนกับว่ากำลังจะกลับมาเขียว และอีกสำคัญหนึ่งนะครับก็คือว่าถ้าเกิดว่าข่าวหรือว่าสำนักข่าวต่างๆ หรือว่าความรู้สึกของเราเนี่ยบอกเราว่าเฮ้ยตลาดมันจะจบอะไรแบบนี้จริงๆแล้วอาจจะเป็นการเริ่มต้นของสิ่งที่มันยิ่งใหญ่ก็ได้เนาะซึ่งนะครับพอตลาดพูดถึงแบบนี้บ่อยๆนะครับบางทีบางครั้งเนี่ยอาจจะเป็นจุดต่ำสุดแล้วหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะเพราะว่านะครับหลังจากที่ตลาดมันมีความแดงเนาะก็จะมาจากในส่วนตัวหลายปัจจัยแต่อีกหนึ่งปัจจัยก็คือว่าทรัมป์เนี่ยได้มีการข่มขู่นะครับว่าจะมีในส่วนตัวสงครามเนาะกับรัสเซียถูกไหมครับแล้วก็ได้มีการสั่งย้ายนะครับในส่วนของตัวหรือว่าเคลื่อนกำลังนี่เองในส่วนของตัวเรือดำน้ำนิวเคลียร์อะไรแบบนั้นนะซึ่งก็เลยทำให้ผู้คนที่หวาดกลัวตลาดเลยก็มีความแดง ซึ่งก็มีปัจจัยอื่นๆเข้ามาคาบเกี่ยวด้วยนะแต่คิดว่าปัจจัยนี้เนี่ยจะเป็นหนึ่งปัจจัยที่คนให้ความสำคัญเนาะและที่สำคัญนะครับในส่วนของตัว ภาษีเองเนี่ยถูกไหมครับทรัมป์เนี่ยแทนที่นะครับเมื่อก่อนเคยตกตกลงภาษีกับประเทศนั้นประเทศนี้ไปแล้วนะครับแต่ว่านะครับพอมาช่วงหลังเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยแบบอาจจะไม่พอใจหรือว่าอาจจะได้ยังไงถูกไหมครับเราได้เห็นมาแล้วครับว่าทางฝั่งยุโรปเนี่ยเจอในส่วนของตัวภาษีที่แบบว่า up ขึ้นมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรขนาดสมมติว่าตอนนี้ ยี่สิบห้า ถูกไหมครับทั้งพอไม่ถูกใจกันอะไรเงี้ยก็ up ขึ้นมาเป็น สามสิบห้า อะไรแบบนั้นเนาะอ่ะก็ถือว่าเป็นอะไรที่แม่นะครับตลาดมีความผันผวนจริงๆอันนี้คือต้องยอมรับนะครับเพราะว่าเราอยู่ในโลกของคริปโตไม่มีอะไรสวยงามอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ถือว่าพูดเล่าให้ฟังสำหรับคนที่จะเข้ามาใหม่ๆเนาะอ่านี่ก็ คิดซะว่านะครับเป็นประสบการณ์เล็กๆน้อยๆนะครับเพราะว่าเรื่องของคริปโตเนี่ยมันมีความผันผวนจริงๆแล้วมีความผันผวนมากกว่าหุ้นเลยพวกนี้ด้วยแต่ก็ไม่ใช่แบบว่ามันจะผันผวนแบบมากขนาดนั้นเพราะว่าเราได้เห็นความบ้าคลั่งของตลาดหุ้นมาแล้วเนาะคือบางหุ้นเนี่ยลงไปมากกว่าคริปโตอีกซึ่งก็แทบไม่มีอะไรแน่นอนเลยบนโลกของการลงทุนแต่ว่าเราต้องอยู่กับมันด้วยความเข้าใจนะครับอย่างเช่น Bitcoin เนี่ยมี cycle ของมันเนาะมีตลาดหมีถูกไหมครับมีตลาดกระทิงหลังจาก halving นะสี่ปีหลังจากนี้หนึ่งปีครึ่งถึงสองปีนะครับคือจุดสูงสุดหนึ่งปีครึ่งถึงสองปีคือจุดต่ำสุดหลังจากนั้นนะครับมีการบวกขึ้นไปอีกหนึ่งเท่าตัวอะไรแบบนั้นอ่ะเรารู้พวกนี้ step อย่างนี้แล้วซึ่งเราก็เคยพูดถึงแบบนี้ว่าเอ้ยรอบนี้เนี่ยเราคาดการณ์ Bitcoin เอาไว้เนี่ยประมาณสักนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่น นะครับอย่างเต็มที่หรือจริงๆแล้วเนี่ย หนึ่งแสนห้าหมื่น ปลายๆอะไรแบบนั้นเนาะแต่ถ้าเกิดว่าได้มากกว่านั้นก็คงจะดีถูกไหมครับเพราะว่ามันมีปัจจัยอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างเช่น อี ที เอฟ อะไรแบบนี้ด้วยเห็นไหมอันนี้มันก็จะมีเรื่องราวต่างๆ story ต่างๆมาเสริมทำให้เราเนี่ยไม่สามารถวิเคราะห์ได้แบบตรงๆเนาะอย่างเช่นรอบที่แล้วเนี่ยมันรอบที่แล้วก็มี เอ็น เอฟ ที ถูกไหมครับรอบนี้มามี อี ที เอฟ ล่ะอะไรแบบนั้นนะครับ อ่ะก็ถือว่าต้องทำใจนะครับเพราะว่าทางฝั่งทรัมป์ทางฝั่งอเมริกาเนี่ยเขามีผลต่อตลาดโลกจริงอย่างเช่นล่าสุดเนี่ยทรัมป์เนี่ยก็ได้มีการเดือดเลยนะคือสั่งเด้งฟ้าผ่านะอธิบดีกรมสถิตินะครับหรือว่าที่ดีสถิติเนี่ยแรงงานนะครับโวยว่าเฮ้ยแต่งตัวเลขเนี่ยเพื่อเหตุผลทางการเมืองอะไรหรือเปล่านะครับอืมนี่แล้วให้เล่าให้ฟังสั้นๆนะครับก็คือประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาก็เรียกร้องอยากที่จะให้มีนะครับในส่วนของตัวอ่า beautiful นะครับนโยบายของเขาถูกไหมครับแล้วก็มีส่วนตัวลดอัตราดอกเบี้ยอะไรแบบนี้ด้วยแต่ว่านะครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็ได้สั่งปลดฟ้าผ่าเลยนะสำหรับคุณเอริก้าเนาะออกจากตำแหน่งนะครับอธิการบดีกรมสถิติแรงงานเลยนะครับอย่างกระทันหันเลยเนื่องจากว่าไม่พอใจนะแล้วก็กล่าวหาเขาเนี่ยอย่างที่ไม่มีหลักฐานเลยบอกว่าเขาเนี่ยแต่งตัวเลขออกมานะครับเพื่อให้มันเป็นแบบดูแบบน่าเกลียดเนาะแล้วก็วัตถุประสงค์เนี่ยเพื่อการเมืองนะก็โดนัลด์ทรัมป์ก็ไม่รู้แหละครับผมจะเอาตัวเลขของผมส่วนคุณเป็นกรมสถิติอะไรผมไม่รู้นะครับคุณเอาตัวเลขออกมาเนี่ยผมไม่สนใจผมผมก็สั่งปลดคุณเลยอะไรแบบนั้นนะอ่ะซึ่งนะครับหลายๆคนก็ต้องบอกว่าโอเคข้อมูลของเขาถูกถูกไหมครับโดนัลด์ทรัมป์ก็ต้องบอกว่าข้อมูลของเขาถูกแต่ในส่วนของตัวอธิการบดีนะครับกรมสถิติแรงงานเขาบอกว่าข้อมูลของเขานี่สิมันจะถูกนะเพราะฉันทำงานด้านนี้โดยตรงอะไรแบบนั้นอะไรอ่ะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครถูกใครผิดเนาะแต่ก็เด้งออกไปแล้วนะครับแล้วก็เรามาพูดถึงในส่วนตัว CME Gap นะครับก่อนหน้านี้ที่เราบอกว่านะครับมันเติมเกือบจะเต็มแล้วนะมันอาจที่จะขึ้นไปเลยก็ได้เนาะเพราะว่าคือมันเหลือแค่นิดเดียวถูกไหมครับจากหนึ่งหนึ่งห้านะครับแล้วก็หนึ่งหนึ่งสี่อะไรแบบนี้ทีนี้ครับคิดว่าเฮ้ยมันเหลือขนาดนี้นะครับมันอาจที่จะไม่ลงมาเก็บก็ได้นะครับหรือมันอาจจะลงมาเก็บแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็ลงมาเก็บเนาะจากครั้งที่แล้วแค่เกือบเก็บหมดแต่ตอนนี้เก็บหมดไปแล้วนะอ่าถ้าเกิดว่าหลังจากนี้นะครับเขาลงไปแบบมากๆเนี่ยจนปิดนะครับแล้วก็ดีดกันขึ้นมาได้เนี่ยคิดว่านะครับน่าจะเป็นการดีดกลับขึ้นไปที่แบบว่าสมบูรณ์เนาะเพราะว่า CME Gap นะครับที่มันอยู่ในวงกลมสีเขียวเนี่ยก็ถูกปิดเต็มไปแล้วนะอ่านี่ก็ถือว่าอาจจะถือว่านะครับรอดูจังหวะกลับตัวแล้วหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต้องคอยติดตามกันดูต่อไปนะ และในส่วนของตัว Flow Spot Bitcoin ETF นะครับก็ถือว่าแหม่เลยนะครับ วันที่ หนึ่ง ที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นะครับสำหรับเจ้าตัว Bitcoin ETF ที่มีการไหลออกไปคือทุกเจ้าเลยนะครับ คือแบบขาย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 เลยทำให้คงไม่ต้องเรียงรายชื่อเนาะเลยทำให้มีเม็ดเงินไหลออกไปที่นะครับ แปดร้อยสิบสองจุดสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐครับโอ้โหเกือบพันล้าน ก็ไม่แปลกใจนะครับที่ตลาดมันจะแดงในช่วงที่ผ่านมาแบบมากๆ เช่นเดียวกันนะครับแหม Ethereum มีเม็ดเงินไหลเข้ามาต่อเนื่องนะครับปิดจบเดือนไปพอดีพอดีนะครับแต่พอมาวันที่หนึ่งเนี่ยโอ้โห ก็ขายกันออกไปนะครับทุกเจ้าเลยนะยกเว้น BlackRock คือไม่มีเม็ดเงินไหลเข้าแล้วก็ไหลออกนะเลยทำให้นะครับโดยรวมสุทธิแล้วเนี่ยมีเม็ดเงินไหลออกไปที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสองจุดสาม ล้านก็ถือว่าเสียดายนะครับ Ethereum เปิดมานึกว่าแบบแหมวันที่หนึ่งขอประเดิมนะครับมีเงินเข้าสักร้อยล้านก็ยังดีแต่ก็ไม่ได้นะครับไหลเข้ามาต่อเนื่องปุ๊บเขาก็นั่นแหละครับไหลออกบ้างสักอะไรแบบนี้นะเอาโอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ